สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาผัดกะเพราหมูกรอบนะคะผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ อันนี้พริกกับกระเทียมนะคะ แม่เนียมใช้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ พริกกับกระเทียมนะคะ ถ้าใครกินเผ็ดมากกว่านี้ก็เติมพริกได้นะคะ หมูนี่ประมาณขีดครึ่งค่ะ ขีดครึ่งนะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลางค่ะใช้ไฟกลาง ใช้ไฟกลาง น้ำมันลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงวันนี้เราใช้น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวน้ำตาลทรายนะคะ ผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ เมนูง่ายๆบ้านๆ รอน้ำมันร้อนนะคะ มีแต่พริกกับกระเทียมนะคะ กะเพราตามชอบใครชอบกะเพราเยอะๆก็ตามใจเลยนะคะ กระทะร้อนน้ำมันร้อนกระเทียมลงค่ะ ผัดให้หอมนะคะ พริกกับกระเทียมหอมแล้วเอาหมูกรอบลงค่ะ หมูกรอบ อันนี้แม่เนียมทำเองนะคะใครจะหั่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ปรุงรสค่ะ หมูเราขีดครึ่งนะคะก็ใส่น้ำมันหอยไป1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะ ฝาเขียว 2-3 หยดค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ ผัดค่ะ เติมน้ำค่ะคลุกคลิกค่ะ เติมน้ำคลุกคลิกนะคะเครื่องปรุงเราไม่เยอะนะคะวันนี้ หมูกรอบนี่สุกอยู่แล้ว กะเพราลงไปค่ะกะเพราลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูกรอบผัดกะเพรานะคะง่ายๆค่ะตักเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆ สบายๆ วันนี้แม่เนียมใช้หมูกรอบแค่ขีดครึ่งนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกๆท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ